วันนี้วันเกิดน้องเอเหรอ
ใช่ เขามีแทงหลังน่ะ
น้องเอ Happy Birthday นะ อายุเท่าไหร่อ่ะปีนี้เท่าไหร่
ต้องช้อปปิ้งก่อนนอนซะแล้วอ่ะ
เอาล่ะ
วัยรุ่น วัยรุ่นนอนเร็วครับ
อุ้ยน้องเอพี่อยากอายุ20บ้างอ่ะ
นี่ติดใครเนี่ยติดใครเนี่ย
พี่ขออายุ จะเฮ้ย มันมามันมี
ยีซา
<laughs> มันมี
ยีซา ตัวอะไรอ่ะ
เซย เซ
ตัวอะไร
ย
ตัวอะไร
มันมีอ่ะสรุปมันมีอะไรอ่ะ
อย่า อย่าร้องอย่างนั้นไม่นะ
มันซะเฮ้ยเอา
โอ้โห
บอยซะเฮ้ย
แม่
เอ้า อีกนิดเดียวเองพี่บอย
ใช่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ใช่พี่จะบอกว่ามันมีอันนี้ perk ไอ้นี่แน่เลย
ยีซาเฮยอะเหรอ
perk <laughs> ไม่ใช่
ซะเฮ้ย
โอ้ยอย่าล้อสิ
ยีซาเฮย ตามเราอ่ะ
เราจะขายขำกันมากเกินไปแล้วน้อย จริงๆนะ
แกเริ่มขายก่อนนะเราแค่แบบเอาไปขายต่ออะ ขายต่อถึกๆอะ
โอ้
รถไฟอยู่นี่วินี
ฉันว่ากอล์ฟตลกสุดละจริงๆนะ
โอ้ย
รถไฟอยู่ต้นไม้สุดีฮิต
หยุดท ต้นไม้สุดทิศมีสองด้าน
เนี่ย ยีซาเฮย ยีซาเฮย
<laughs>
ลูกคอดีมากเลยอ่ะ
จำบ้านใหญ่ให้ อ๋อ ฉันตายแล้ว
รู้เลยว่าตายจริง
เนี่ยเขามี perk นั้นจริงด้วยวินีที่วินีบอก perk อะไรนะ
perk ไอ perk เนเมซิส
อัน อืม